ชมกันนะครับ สำหรับสนทรายต้นนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ มีการแตกกิ่งเนี่ยฟุ้งกระจายมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูภาพตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ ว่ากิ่งเนี่ยมันฟุ้งขนาดไหนนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราทำการใส่ปุ๋ยด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าไม้ประเภทนี้จะค่อนข้างที่จะชอบปุ๋ยมากเลยนะครับ ก็ปุ๋ยที่ใส่เนี่ยก็จะเป็นพวกปุ๋ยออสโมโคสนะครับ เป็นพวกละลายช้านะครับ โดยการวิธีการใส่ของผมนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับของพี่น้องทางภาคใต้ก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้นิ้วเนี่ยกด ลงเป็นรูไปก่อน แล้วก็หยอดปุ๋ยแล้วก็กลบนะครับ หลายๆจุดนะครับ แล้วก็มีส่วนของในตะกร้าด้วยนะครับ ก็จะใส่ด้วยนะครับ สำหรับปุ๋ยออสโมโคสก็เป็นปุ๋ยที่ดีนะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้า ก็เอามาเพิ่มสารอาหารและแร่ธาตุให้กับต้นไม้นะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้มันจะไม่ต้องใช้ดินในการปลูกนะครับ มันจะใช้พวกขุยมะพร้าวนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าขุยมะพร้าวเนี่ยมีระยะเวลาที่นานเนี่ยมันจะทำให้มันมีการเสื่อมสภาพและไม่มีสารอาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ ไม้ประเภทสนทรายเนี่ยมันชอบทิ้งกิ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้รับสารอาหารจากพวกปุ๋ยเนี่ยบ้างนะครับ ไม่เหมือนกับดินนะครับ ดินเนี่ยมันมันยังมีแร่ธาตุ ถึงจะเป็นดินที่เสื่อมก็จริง แต่มันก็ยังมีแร่ธาตุสะสมอยู่ในตัวนะครับ แต่สำหรับสนทรายเนี่ยมันถูกเลี้ยงดูด้วยพวกขุยมะพร้าวเนี่ยมันไม่มีตรงนั้นสะสมนะครับ มีแต่วันเสื่อมสภาพลงไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็เป็นข้อเสียนะครับ เพราะว่า วัสดุปลูกเนี่ยมันมันมันใช้พวกขุยมะพร้าวนะครับ ไม่ใช้ดินนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องดูแลตรงจุดนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ